นิยายเรื่อง Love Sick ทวงรักนายหัว บทประพันธ์โดย Queenie P พากย์เสียงโดย ภิรมย์รตี หรือว่าเขียนไขรัก นิยายเรื่องนี้ขอสงวนสิทธิตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ฉบับที่สอง ห้ามคัดลอก ดัดแปลง ทำซ้ำ หรือว่านำไปใช้ โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของผลงาน หากฝ่าฝืนจะถือว่าบุคคลนั้นมีความผิดฐานละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้เขียน หากชื่นชอบนิยายเสียงช่องเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดอัปเดตคลิปตอนใหม่นะคะ และท่านผู้ฟังท่านใดสนใจในรูปแบบของ อีบุ๊ก หรือหนังสือเสียงฉบับเต็มไม่มีการตัดต่อ สามารถไปซื้อได้ที่เว็บไซต์ เมมมาร์เก็ต ดอท คอม หรือแอปพลิเคชัน เอ็ม อี บี ได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้เพื่อเป็นกำลังใจกับนักเขียน โปรดอย่ากดข้ามโฆษณา เพื่อนักเขียนได้มีรายได้ และเป็นกำลังใจในการอัปเดตคลิปตอนใหม่ฟังกันนะคะ หรือกด Super Thanks เพื่อเป็นการขอบคุณ และเป็นกำลังใจให้กับนักเขียนและนักพากย์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ บทที่สิบสี่ เดินไปพร้อมกัน พิมพ์ทูรีบลุกขึ้นจากตัวเขาใบหน้าที่ทรุดลงกับแผกออกมาครู่จนได้ยินเสียงหัวใจเต้นแรงของอีกฝ่ายมันดังเป็นจังหวะเดียวกับการเต้นของหัวใจเธอสำหรับเธออาจจะหวั่นไหวแต่สำหรับชายหนุ่มคงเป็นเพราะความรังโกรธจนทะลุประหลอกความอดทนต่างหากล่ะ ทำบ้าอะไรอยากตายเหรอคะ ร่างสูงตวาดลั่นเมื่อยันตัวลุกขึ้นมาได้มือใหญ่บีบเข้าที่ต้นแขนได้ของหญิงสาวด้วยความโกรธ ฉันขอโทษค่ะฉันแค่พยายามจะขึ้นเรือให้ได้ก็เท่านั้น หญิงสาวพยายามข่มความสางตัวเองเอาไว้เธอจำได้เลยว่าเคยถูกเขาตวาดรุนแรงแบบนี้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่กัน ด้วยการวิ่งเราก็โดดด้วยนะคิดบ้างไหมว่าถ้าฉันมารับไม่ทันเราเกิดลื่นหน้าทิ่มหรือว่าล้มหัวฟาดขึ้นมาจะเป็นยังไง ในหัวเนี่ยมันมีหรือเปล่าสมองหรือว่าคิดแต่เป็นเรื่องอื่นที่ทำร้ายจิตใจผู้ชายนะ คุณรัก หญิงสาวใกล้จะหมดความอดทนเต็มทีแต่ก็พยายามสงบจิตสงบใจเอาไว้เพราะรู้ว่าอีกฝ่ายกลายเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าเจ็บในสิ่งที่หล่อนเคยทำ ไปนั่งเฉยๆหยุดสร้างเรื่องอีกไม่อย่างนั้นฉันจะล่ามเธอเอาไว้ในห้องนอนไม่ให้เห็นเดือนเห็นตะวันอีกเลย ฉันไม่ใช่หมานะคะที่คุณอยากจะล่ามก็ล่ามได้ฉันเป็นคนมีชีวิตจิตใจ อย่ามาบีบบังคับกันให้มากนะ ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นหมาแต่บางทีแค่อยู่ทำหน้าที่บนเตียงก็เกินพอแล้วล่ะ คุณรักนี่ก็คงเป็นท่าแทนคุณเหมือนกันสินะ สติเส้นบางๆขาดผึ่งทันทีไม่ยินคำพูดไม่ให้เกียรติแก่เขาอีกฝ่ายสหรัฐซึ่งสยะยิ้มก่อนก่อนที่จะเดินย้อนกลับมาตรงที่หล่อนนั่งแล้วใช้มือบีบแก้มขาวเต็มแรง ลืมไปแล้วหรอว่าฉันซื้อเธอมาเท่าไหร่ค่าตัวเธอมันไม่ใช่ถูกๆหรือว่าอยากจะยกเลิกสัญญาแล้วให้ไอ้มาเฟียพวกนั้นมาจับพ่อเธอไปถอดอวัยวะแล้วก็ส่งเธอขายชายแดนดีล่ะ หญิงสาวเถียงอะไรกลับไปไม่ได้นอกจากกัดฟันทนมองหน้าเขาด้วยความโกรธ หากเมื่อไหร่นรกขุมนี้จบลงเธอขอสาบานกับตัวเองว่าจะไม่อยู่ให้เขาเห็นหน้าอีกต่อไป ความรักที่มีก็จะขอมอบให้กับสหรัฐคนเมื่อแปดปีที่แล้วเท่านั้น ไม่ใช่คนที่อยู่ตรงหน้าในตอนนี้ เมื่อเห็นว่าพิมพ์ทูไม่ได้ตอบโต้อะไรกลับมาเขาก็เลยเดินกลับไปทางหน้าเรืออีกครั้งเพื่อขับขึ้นฝั่งปล่อยคนตัวเล็กนั่งน้ำตาไหลลงมาเงียบๆมันอดไม่ได้ที่จะนึกถึงความทรงจำในวันวานของตนเองและเขา วันนี้เราไปเที่ยวไหนกันดีครับพิมพ์อยากไปไหนก็บอกพี่ได้เลยนะพี่จะตามใจพิมพ์ทุกอย่างเลย เสียงทุ้มของสหรัฐและอ้อมกอดอันอบอุ่นสร้างความอุ่นใจให้กับหญิงสาวในวงแขนไปอย่างมาก เธอพลิกตัวหันมากอดเขาแล้วก็ซุกหน้าลงกับอกกว้างก่อนจะแกล้งงับมันเบาๆด้วยความหมั่นเคี้ยว ถ้าไม่ไปไหนแล้วอยู่กับพี่รัฐทั้งวันทานได้ไหมคะ ได้สิครับว่าแต่เราจะอยู่ด้วยกันทั้งวันเพื่อทำอะไรดีล่ะ น้ำเสียงกระริ่มกระเรียนนั้นไม่พอมือยังลูบไล้ไปทั่วร่างกายนุ่มนิ่มของแฟนสาวขณะว่าเมื่อคืนสัตว์หนักกันไปหลายยกก็ยังไม่เคยรู้สึกอิ่ม สหรัฐปรารถนาในร่างกายของพิมพ์ทูมากจนไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไง พี่รักอยากทำอะไรล่ะคะ เสียงหวานถามพลางใช้นิ้วมือเล่นปูไต่ไปตามกล้ามอกของแฟนหนุ่มสุดที่รักเรากำลังยั่วยวนเขา อยากทำอะไรดีนะ ก่อนหน้านี้พี่รักออกไปค่ายอาสามาตั้งอาทิตย์หนึ่งเพิ่งกลับมาเมื่อวานพิมพ์คิดถึงจะตาย ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็มาอยู่ด้วยกันให้หายคิดถึงดีไหมล่ะคะ ได้สิครับแต่ขอไม่อยู่เฉยๆนะพี่เป็นพวกมืออยู่ไม่สุขเสียด้วยสิ มือใหญ่กอบกุมเต้าอกของร่างกายเปลือยเปล่านี้เอาไว้อีกครั้ง ใช่แล้วทั้งสองนอนกอดกันในสภาพไม่สวมเสื้อผ้าอะไรต่อมีอะไร จึงถูกจุดติดขึ้นมาโดยง่าย ร่างสูงพลิกตัวขึ้นคร่อมคนตัวเล็กเอาไว้แล้วประกบปากจูบพร้อมกับเน้นนวดคลึงไปตามเรือนร่างของหญิงสาวคนรักแสดงออกถึงความลุ่มหลง จนโงหัวไม่ขึ้น หล่อนเองก็เช่นกัน มือเล็กปาดไปไปทั่วแผ่นหลังของแฟนหนุ่มยามเมื่อเขาสอดใส่อย่างหนักแน่นเพื่อตอกย้ำว่าทั้งคู่เป็นของกันและกัน พิมพ์ปทูจิกเล็บลงบนผิวกายอีกฝ่ายเพื่อระบายความเสียวซ่านขณะที่สะโพกศอกก็สวนอัดต่อกระแทกไม่ยั้งเสียงกายเนื้อที่กระทบกระทั่งผสานกับเสียงกรีดร้องครวญครางของพิมพ์ปทูที่สลับเรียกชื่อแฟนหนุ่มไม่ขาดปาก ดวงตากลมสวยปรือฉ่ำหวาน จ้องมองร่างสูงที่กำลังโค้มโยกบนตัวเธออย่างรักใคร่ ในใจหวังว่าช่วงเวลาแบบนี้จะมีอยู่ด้วยกันตลอดไปเพราะเธอสาบานว่าจะรักเขาตราบนิรันดร์ น้ำใสๆหยดแมะลงมา เมื่อความทรงจำอันแสนหวานหวนคืนไม่หยุดหย่อน เธอต้องการสหรัฐคนเดิมกลับมาแต่ก็รู้ดีว่าไม่มีทางเป็นไปได้คนที่ทำให้ผู้ชายแสนดีคนนั้นจางหายไป ก็คือตัวของหญิงสาวเอง เราจะไปโทษใครได้กัน ร่างสูงหันกลับมามองเมื่อเห็นว่าเขามองเธออยู่เธอจึงรีบเบือนหน้าหลบแล้วใช้หลังมือปาดน้ำตาทิ้งไม่อยากให้เขารู้และเห็นความอ่อนแอของเธอในตอนนี้สำหรับสหรัฐหญิงสาวแค่ผู้หญิง ที่เขาซื้อมาด้วยเงินจำนวนมหาศาลเท่านั้นเธอจะสามารถทำอะไรได้นอกจากรอ รอวันที่เขาเบื่อ เบื่อการบดขยี้ผู้หญิงไม่มีค่าอะไรเลยคนนี้ ถ้าหากวันนั้นเธอเลือกจะบอกความจริงกับเขาแล้วขอให้เขาจับมือต่อสู้ไปด้วยกัน เรื่องราวมันจะไปลงเอยในรูปแบบไหนกันนะ บางครั้งพี่ปทูก็อดคิดเรื่องนี้ไม่ได้ อาจเป็นเพราะลึกๆแล้วเธอรู้สึกว่าตัวเองคิดผิดที่ตัดสินใจแบบนั้น สิบนาทีต่อมาเรือก็ขับมาจอดที่ท่าของฝั่ง มีคนของสหรัฐมายืนรออยู่ก่อนแล้วเพื่อเอากุญแจรถมาให้ และเมื่อคนคนนั้นยื่นมือหมายจะช่วยดึงพิมพ์ทูขึ้นไป ร่างสูงกลับเข้ามาแทรกแล้วผลักอีกฝ่ายออกก่อนจะดึงหญิงสาวขึ้นไปเอง ท่าทางของเขาแสดงออกชัดเจนมากว่าห่วงจนไม่อยากใครแตะต้อง ผู้ชายด้วยกันจะมองออกในทันทีแต่กลับเป็นพิมพ์ทูเองที่คิดไปไกลเธอคิดไปว่าเขาคงรังเกียจไม่อยากให้ลูกน้องต้องมาแปดเปื้อนที่จับเนื้อตัวของเธอ หน้าสวยมนลงไม่คิดแบบนั้น รีบตามมาได้แล้วชักช้าอึดอัดนี่เธอเป็นคนหรือว่าเต่ากันแน่ ใครมันจะไปขายาวเหมือนเสาไฟฟ้าแบบคุณนะคะ ขาฉันก็มีอยู่เท่านี้แหละคุณนั่นแหละเดินให้ช้าหน่อยไม่ได้หรือไง หล่อนตอบโต้แม้ว่าจะพยายามเดินให้เร็วจนขาแทบจะพันกันก็ยังไม่ทันเขาอยู่ดี คนอะไรเดินเร็วเป็นบ้านึกว่าจะเหาะไปเสียอีก ยอกย้อนหรือไง ฉันพูดความจริงค่ะถ้าคุณลองเดินช้ากว่านี้ฉันเองก็เดินเร็วขึ้นแค่นี้เราสองคนก็เดินไปพร้อมกันได้แล้วแต่ถ้าคุณยังดันทุรังที่จะเดินเร็วๆต่อให้ฉันวิ่งตามก็คงไม่ทันหรอกค่ะเพราะว่ากำลังของฉันมันก็มีอยู่เท่านี้ ร่างสูงมองคนตัวเล็กขาสั้นด้วยความหงุดหงิดแต่ก็ยอมผ่อนความเร็วลงจนหญิงสาวเดินตามมาทันและสามารถมาเดินเคียงข้างเขาได้ในที่สุด บทที่สิบห้า พ่อสามี สหรัฐพาเธอขับรถต่อไปเพื่อไปยังบ้านของเขาที่อยู่บนฝั่งซึ่งเป็นบ้านที่บิดาใช้อาศัยอยู่กับภรรยาใหม่รุ่นราวคราวลูกและเพราะว่าเหตุผลนี้ชายหนุ่มจึงไม่ยอมกลับมาที่บ้านอีกเลยถ้าไม่จำเป็น เขาชอบอยู่บนเกาะมากกว่าด้วยมันคือสถานที่ของมารดาที่เขารัก เราแวะซื้ออะไรไปเป็นของไหว้คุณพ่อหน่อยดีไหมคะ ไม่จำเป็นเพราะว่าถึงเธอไหว้ไปพ่อฉันก็ไม่รับไหว้หรอก แค่คำพูดของเขาก็ทำเอาหญิงสาวคิดหนักแล้วว่าจะรับมืออย่างไรดีคนลูกยังแทบเอาชีวิตไม่รอดคนพ่อจะไปเหลืออะไร ดวงตาคู่สวยทอดมองออกไปนอกหน้าต่างอย่างน้อยวิวข้างทางคงพอทำให้สงบจิตใจได้บ้างทว่าหันมองไปทางอื่นได้ไม่ถึงหนึ่งนาทีเสียงแค่ของสหรัฐก็ดังขึ้น ฉันหิวหยิบขนมข้าวหลามมาแกะให้หน่อย เธอไม่ได้ตอบรับแต่ก็ทำตามคำสั่งอย่างว่าง่ายมือเล็กแกะถุงขนมออกแล้วก็ยื่นส่งให้แก่ชายหนุ่มเขาหันมามองซองขนมแล้วขมวดคิ้วยุ่ง ไม่มีตาหรอคะเห็นไหมว่าฉันขับรถอยู่อะแล้วฉันจะหยิบขนมกินได้ยังไง ก็รอขับเสร็จก่อนแล้วค่อยกินไม่ได้หรอคะบ้านพ่อคุณอยู่ไกลนักหรือไง เธอเถียงกลับไม่เข้าใจเลยว่าเขาต้องการให้ทำอะไรกันแน่คนอะไรจะโมโหได้ทั้งวี่ทั้งวันแบบนี้ไม่เหนื่อยบ้างหรอที่ต้องคอยทำตาดุจ้องเขม็งใส่หล่อนจนแทบจะหลุดออกมาจากเบ้าอย่างนั้น เธอก็คิดสิในเมื่อฉันอยากจะกินแต่มือฉันไม่ว่างแล้วเธอควรทำยังไง หญิงสาวชะงักไปแล้วคิดตามที่เขาพูดก่อนจะแอบยิ้มกับตัวเองเมื่อรู้จุดประสงค์ของอีกฝ่าย ที่แท้ที่อยากให้ป้อนนี่เองพูดมาดีๆแต่แรกว่าป้อนขนมหน่อยก็สิ้นเรื่อง นี่ค่ะ มือเล็กหยิบขนมขึ้นมาชิ้นหนึ่งแล้วยื่นส่งไปปากของอีกฝ่าย ก็แค่นี้แหละ เขามองคอส่งท้ายก็จะอ้าปากกินขนมที่หญิงสาวป้อนริมฝีปากบางสัมผัสตัวนิ้วมือของเธอเล็กน้อยแต่เพียงแค่นั้นก็ทำเอาคนตัวเล็กใจสั่นวูบวาบพาให้นึกถึงเหตุการณ์เมื่อคืนความร้อนแรงของสามีที่มีมากเกินจะพรรณนา เอาอีก ค่ะ หล่อนหยิบขนมป้อนเขาต่อไปเรื่อยๆบรรยากาศในรถในตอนนี้มันดูมุ้งมิ้งสมกับเป็นคู่แต่งงานใหม่ต่างจากตอนอาหารเช้าเหลือเกิน ไม่รู้ว่าเธอคิดไปเองหรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่เขามักจะชอบทำหน้าทะมึงทึงใส่เฉพาะเวลามีคนอื่นอยู่ด้วยเท่านั้นทว่าเวลาอยู่ด้วยกันสองคนน้อยนักที่จะสัมผัสได้ถึงความไม่พอใจ หรือเธอจะคิดไปเองเพราะว่าเขาก็ดูโกรธอยู่ตลอดเวลาอาจเป็นเพราะว่าเริ่มชินแล้วแน่ๆเพราะในหนึ่งวันเธอโดนเขาโกรธไปแล้วยี่สิบสามชั่วโมงห้าสิบเก้านาทีส่วนอีกหนึ่งนาทีคือเวลาหายใจหายคอของดอน ไม่ถึงยี่สิบนาทีก็มาถึงบ้านหลังใหญ่ของสหรัฐ เขาขับรถเข้าไปจอดด้านในเมื่อมีคนออกมาเปิดประตูรั้วให้ และทันทีที่ขายาวก็ลงมาจากรถก็มีร่างอรชรเขาหญิงสาวคนหนึ่งวิ่งพรวดออกมาจากในบ้านเธอสวมชุดรัดรูปเห็นส่วนทรงองค์เอวชัดทุกอนูผิวสีน้ำผึ้งของหล่อนขับให้ดูเซ็กซี่มากขึ้นไปอีก เข็มจิราภรรยาใหม่ของบิดาที่ชายหนุ่มไม่เคยยอมรับ โดยหล่อนมีอายุรุ่นราวคราวเดียวกับเขาสีหน้าของเธอแสดงถึงความดีอกดีใจ จนปิดไม่มิดเมื่อเห็นหน้าสหรัฐ พิมพ์ทูรู้สึกแปลกกับสายตาคู่นั้นเธอเป็นผู้หญิงเหมือนกันมีความรู้สึกรักใคร่ในตัวของชายหนุ่มเหมือนกันจึงไม่แปลกที่จะรู้สึกไม่ดีหากมีใครมารู้สึกกับสามีของเธอในแบบเดียวกันนี้ คุณรัฐมาแล้วหรอคะ เสียงหวานถามออกมาอย่างดีอกดีใจ ปากอิ่มยิ้มร่าจนรู้สึกน่าหมั่นไส้ คุณพ่อล่ะ เขาถามเสียงเข้มดูไม่ได้สนใจตัวเข็มจีราเท่าไหร่นะ อ่านหนังสือพิมพ์ในบ้านค่ะไปหาท่านสิคะท่านบอกว่ามีเรื่องอยากจะคุยคุณอยู่พอดี มานี่สิ ร่างสูงไม่ได้สนใจในคำพูดของหล่อนมากนักแต่กลับหันไปกวักมือเรียกพิมพ์ทูแทน หญิงสาวจึงรีบเดินเข้าไปใกล้ ก็จะถูกชายหนุ่มคว้ามือจับแล้วพาเดินเข้าไปด้านใน เข็มจิรามองตามด้วยสีหน้าไม่พอใจ สายตาจับจ้องไปยังมือของทั้งสองที่จับกันแนบแน่นมาแสดงออกชัดเจนถึงความอิจฉาริษยา เมื่อสหรัฐเดินเข้ามาถึงโซนห้องรับแขกของบ้านก็เจอกับบิดาที่กำลังนั่งอ่านหนังสือพิมพ์และจิบกาแฟไปพลาง สวัสดีครับคุณพ่อ เสียงทุ้มเอ่ยทักผู้เป็นพ่อหลังจากที่พาร่างเล็กไปนั่งยังโซฟาตรงกันข้าม สวัสดีค่ะคุณพ่อ พิมพ์ทูยกมือไหว้อย่างมีมารยาทด้วยหน้าตาสะสวยและกิริยาที่อ่อนหวานทำให้สัญชัยละสายตาจากสิ่งที่กำลังทำแล้วก็เงยหน้าขึ้นมามอง เมียแกหรอ ครับเมียผม ความจริงผมจะไม่มาก็ได้แต่แค่อยากจะให้ทำความรู้จักกันเอาไว้เผื่อคุณพ่อกับเธอบังเอิญเจอกันข้างนอกจะได้รู้ว่าเป็นพ่อสามีแล้วก็เป็นสะใภ้กัน เขาไม่ได้กวนประสาทแค่กับเธอคนเดียวหากแต่กับบิดาของตนเองก็ยังไม่เว้นสัญชัยพับหนังสือพิมพ์แล้วก็บอกน้ำเสียงไม่พอใจ ฉันไม่ยอมรับ ก็คิดว่าอยู่แล้วล่ะครับว่าคุณพ่อต้องตอบแบบนี้แต่ผมไม่ได้มาเพื่อให้คุณพ่อยอมรับหรือว่าอนุญาตผมแค่พาเมียมาแนะนำให้รู้จักก็เท่านั้น ไปกันเถอะกลับ เอ๊ะเดี๋ยวสิคะเราเพิ่งจะมาเองคุณไม่คุยกับคุณพ่อหรอ ร่างสูงไม่สนใจ เขาคว้าข้อมือเล็กแล้วก็พาเดินกลับออกมาที่นั้นปล่อยให้บิดามองตามด้วยสายตาเกรี้ยวกราดแม้ว่าพิมพ์ทูจะหันมาก้มหน้าให้หลายต่อหลายครั้งเพื่อเป็นการขอโทษในการกระทำอันเสียมารยาทของสามีก็ตาม จะกลับแล้วล่ะคะ เข็มจิราที่ยกน้ำเข้ามาให้ก็เอ่ยถามขึ้น ใช่ฉันแค่มาเพื่อแนะนำเมียให้พ่อรู้จักไม่ได้มาเพื่อจะคุยหรือว่าทำอะไรอยู่แล้ว มีอยู่รับประทานอาหารกลางวันด้วยกันก่อนนะคะฉันทำเอาไว้เยอะเลย ร่างสูงไม่ฟังเสียงของเข็มจิราเขาจำเอาเดินออกไปพร้อมกับลากภรรยาของตนตามไปด้วยภายในรถที่ขับออกมาจากรั้วบ้านของสามีหญิงสาวได้แต่ครุ่นคิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างพ่อลูกต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนพวกเขาไม่สนิทสนมกันแถมยังดูเป็นศัตรูกันมากกว่าเสียอีกเพียงเท่านี้ความหนักใจที่มีอยู่ทุนเดิมก็เพิ่มเข้าอีกเท่าตัว เมื่อนึกได้ว่าชาตินี้คงยากแล้วที่จะให้พ่อสามียอมรับในตัวของเธอ ชาตินี้หรอ บางทีอาจถูกเขาเขี่ยทิ้งไปก่อนฉะนั้นจะกังวลทำไม หากพ่อสามีจะชังเธอ